ถึงแม้ว่าจะดูแปลกๆจนซานิตั้งฉายาให้แต่คนที่ปลื้มกับทรงผมทรงนี้ที่สุดคงจะเป็นคุณแม่ของเธอแหละครับเพราะสมัยก่อนคุณแม่ก็เคยไว้ทรงนี้เหมือนกันนะครับขอ confirm คุณผู้ชมครับว่าเหมือนกันจนแยกไม่ออกจริงๆครับ
ไอ้เตอร์กินข้าวอ่ะไอ้เตอร์ น่ารักดีออก
เดี๋ยวช่างเขาเสียใจนะ
น่ารักดีออก ยังคือเตอร์น่ารักดี
จริงๆนะทรงหน้าม้าเต๋อเนี่ยเป็นทรงที่แม่ปลื้มนะเพราะว่าแม่ก็ทำเหมือนกัน <laughs> ตอนเมื่อก่อนนี่ ก็แม่ก็ทำอย่างนั้น แล้วก็แบบยังคิดว่าเฮ้ยทำไมเขาแบบว่าทำเหมือนกับเราเลย <laughs> เมื่อก่อนถ่ายแบบหรือ เหมือนเมื่อคืนนะคะที่ลูกร้องเพลงอะไรแจ๊สอะไรเงี้ยปกติแม่ก็ชอบนะสไตล์นั้นนะคือแบบโดนเลย
สัปดาห์นี้นักล่าฝันที่เปลี่ยนลุคไม่ได้มีแค่กุญแจซอลคนเดียวนะครับยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนั่นก็คือแม็คนั่นเองจากผมยาวที่บดบังหน้าตาหล่อๆไปสักนิดตอนนี้เขากลายมาเป็นผมสั้นแล้วนะครับดูไปดูมาเอ๊ะลุคใหม่ของแม็คนี่ก็หล่อไม่เบานะครับคุณแม่เองก็ชมครับว่าผมสั้นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
เหรอเหมือนลองทรง
อืม
<laughs> ลองทรงไหม
เหมือนตอนที่เลิกเรียนรดใหม่ๆผมเพิ่งเริ่มขึ้น <laughs> ไม่ใช่ <chuckles>
เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณแม่ได้เข้ามาเซอร์ไพรส์ก่อนถึงวันเกิดจริงของเธอนะครับ ทำเอากุญแจซอลซึ้งถึงขนาดบ่อน้ำตาแตกเพราะวันเกิดปีนี้มีโอกาสเข้ามาเป่าเค้กในบ้าน True AF6 แบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยล่ะครับ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday.
แต่พอถึงวันเกิดจริงนะครับพี่ๆกลับนิ่งเฉยไม่มีใครสนใจกุญแจซอลเพราะกุญแจซอลเคยบอกไว้ครับเพราะไม่อยากได้เซอร์ไพรส์แบบนุกนิกแต่ไงพอไม่มีใครสนใจเธอดันแอบมาน้อยใจครับ
เฮ้ยแม็กกะเซอร์ไพรส์น้องหน่อยอ่ะ
เออคิดเหมือนกัน
อืม อยากทำอะไรให้น้อง
ตอนออกมาไหมล่ะตอนออกมาจากห้องหมอ
อืม ใช่แต่ว่าทีนี้คิดว่าจะทำอะไรดีไง
หรือว่าก็คืนนี้
แต่ความจริงแล้วเพื่อนๆก็แอบเตรียมเซอร์ไพรส์กันไว้แล้วครับกะว่าจะมาอวยพรเธอก่อนเข้านอนกันครับ
มา โอเค เอามือเลย
พอคุณแจซอนนอนหลับแล้วอะ เรามีแผนกันว่า เดี๋ยวพอน้องหลับหลับกึ่งๆแล้วจะไปอยู่ล้อมรอบเตียงแล้วก็ กุญแจซอนก็ชะโงกหน้าไปพูดว่า Happy Birthday เดี๋ยวจะบอกให้พี่ทีมงานเขาเปิดเพลง Happy Birthday
ใช่พี่ทีมงานครับขอเพลง Happy Birthday
พอพวกหนูพูดเสร็จขอเปิดเพลง Happy Birthday ได้ไหมคะ
ได้ไหมครับขอหน่อยนะ
ดูเหมือนว่าจะเข้าแผนเมื่อกุญแจซอนขึ้นไปหลับก่อนนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมก็กะว่าจะไปยืนรอบเตียง เพื่อให้กุญแจซอนตกใจครับ แต่ไงคนวางแผนดันตกใจซะเองนะฮะเมื่อเสียงเพลงได้ดังขึ้น ที่สำคัญครับ สาวน้อยเจ้าของวันเกิด ไม่ทันฟังว่าเพลงอะไรนะครับ คิดว่าเป็นเพลงปลุกตอนเช้าคุณผู้ชม ก็เลยโดนอำกันไปตามระเบียบครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. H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 appy birthday to you.
หนูจะไม่มีใครรักหนูอ่ะ
ไอ้บ้า
หนูตกกระจายเลยอ่ะ นั่งฝันเลย
ฝันมากเลยตกใจมาก
เอาเดี๋ยวนี้ฝันแล้ว
คือนึกว่าเช้าแล้วใช่ไหมนึกว่าเช้าแล้วใช่ไหม
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ารักที่เกิดขึ้นในบ้าน True AF6 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปีที่พิเศษจริง ๆ เพราะเราได้มีโอกาสฉลองวันเกิดครบรอบ 19 ปีของสองสาวในแก๊งดาร์ลิ่งนะครับ ยังไงพี่เองและคุณผู้ชมก็ขอให้กุญแจซอนเก่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญขอให้หาความเซ็กซี่ให้เจอเร็วๆนะครับ จะได้ไม่ต้องขอพรจากพระอีกไงล่ะครับ
พระพิฆเนศเทวาสัมมาวิญญาณและสัมมโนอิติปิโสภควาขอให้หนู ทำออกมา ได้ด้วยนะคะ ขอให้หนูค้นพบ ความเซ็กซี่ด้วยนะคะ ความเซ็กซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวของเหล่านักล่าฝันกำลังสนุกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เหลือเพียงอีกไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับ เราก็จะรู้กันแล้วล่ะครับ ว่าใครจะเป็นสุดยอดนักล่าฝันประจำประเทศไทยของปีนี้นะครับ นุกนิกโชว์หวาม love scene แม็กบนเตียง
หาไม่ได้แล้ว
เอาสิเจ๊ช่วยหนู
เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงแล้วกันเนาะ
นักล่าฝันแอบซุ่มปิดบังทีเด็ด
ไม่รอดหรอก อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
ทับครูให้ได้
อาการน่าเป็นห่วง
ไม่เคยจะบ่น ให้พี่แอนเลยไม่เคย
จะบ่น
อะไรอะไร
อะไรอะไร
แต่ฉันยังจะขอลองสักที
สถิตินักล่าฝันกับ 7 สัปดาห์สุดหฤหรรษ์
V6 ครับ 4 ครับ 3 คนนี้คือผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดของสัปดาห์นี้ครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นักล่าฝันได้จับฉลากเสี่ยงดวงในเรื่องของโจทย์เพลงกันไปนะครับ แต่มีข้อสำคัญนะครับ นักล่าฝันห้ามพูดคุย ปรึกษาในเรื่องของการแสดงกับคู่ดวลของตัวเอง ไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็บนเวทีคอนเสิร์ตวันเสาร์เลยครับ นักล่าฝันแอบซุ่มปิดบังทีเด็ด
ไม่รอดหรอก
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
ทับครูให้ได้
อาการน่าเป็นห่วง
ไม่เคยจะบ่นให้พี่แอนเลยไม่
เคยจะบ่น
อะไรอะไร
อะไรอะไร
แล้วก็สะกิดเงี้ยแต่ฉันยังจะขอลองสักที
เมื่อเป็นธีม Battle นะครับ การเรียนการสอนของเหล่าเทรนเนอร์ก็ต้องแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อไม่ให้คู่ดวลมีโอกาสมาเจอกัน ครู Voice แต่ละคนก็งัดลีลาทีเด็ดออกมาสอน เพื่อให้ลูกศิษย์ Battle ชนะฝ่ายตรงข้ามครับ
ไม่รอดหรอก อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน
ทับครูให้ได้
อาการน่าเป็นห่วงบางครั้งบ้านอยู่ไหนยังคิดตั้งนาน
สิ่งเหล่านี้ที่เราพูดทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่ตัวเรานะเราคือว่าเขาว่าเขาอ่ะกำลังก่งกงกำลังงงงไอ้นนก็หาไม่เจอไอ้นี่ก็หาไม่เจอแต่ถ้าเราทำท่าซะเองมันจะแปลว่าตัวเราเองที่เป็น
เราก็ต้อง
ใช่
มันต้องเล่นต้องเอาชนะคู่ต่อสู้เราด้วยการที่ว่าใครจะทะเลนได้มากกว่ากันใครจะเย้ยหยันมันได้มากกว่ากันเพราะกุญแจซอนทั้งปีมันต้องมาแบบ โก๊ะแน่ๆเลย เราก็ต้องไม่ยอม
เตี๋ยวลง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 สละวันเตี๋ยวลง อ้าว
ยังจริงๆมันเป็นดนตรีเปล่า
อ๋อก็นึกว่า
backing track ใช่ไหม
เตี๋ยลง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 สารวันเตี๋ยลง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 สารวันเตี๋ยลง
จะปาร์ตี้ให้ดีจะกันยักไหล
ตัวเน้น
ฟังดูสิถ้าไม่ดีก็ให้เริ่มใหม่
กำระบำชาวกาใจเราสนอจับใจสายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบพัดสายดังคลื่นคลื่น
พี่ทีเวลาเต้นคู่กับนุกนิกพี่เที่ยวแบบนี้นะ
นี่เหรอ
พี่ทีต้องทำท่านี้ลุกขึ้นมาพี่ทีทำท่าไหนนะวันนั้นที่เต้นกับนุกนิก นุกนิก แล้วนุกนิกก็ยืนอย่างเงี้ย
ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยอยากจะลืมอยากเลิกไปเลยเธอบอกจะทำจริงๆ
ฉันคือยังงงๆดูเธอลำบากยังไงยังไง
ยังไงยังไงอย่างนี้ก็ได้นะ
กวนๆอ่ะ
ฝนนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน
ทำให้ซึ้งนะพี่แม็คเพลงเนี้ย
เพลงนี้มันต้องสู้กันด้วย improvise หรือเปล่า
ครับ
คลาสแดนซ์ก็ไม่น้อยหน้านะครับ เพราะว่าเหล่าเทรนเนอร์ต่างก็งัดลีลาการเต้นดุเด็ดเผ็ดร้อนมาสอน แม้บางคนจะไม่ถนัดเรื่องเต้นสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ครับ พยายามใส่กันอย่างเต็มที่เพื่อความมันบนเวทีเสาร์นี้คุณผู้ชมครับ
มือ กอด เปิด ป่ะ
เห็นแม็กเต้นแล้วนะครับแม่ซานิเองก็ไม่ยอมแพ้ครับ ขนาดขาเจ็บนะครับ ยังอยากจะซ้อมฝึกไปกับเขาด้วยครับ ส่วนนิวตี้ก็พยายามฝึกช่วงท่าที่เซ็กซี่นะครับ เพื่อจะได้เอาชนะแม็กในเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ลงทุนฝึกซ้อมการเต้นลงมาจากบันไดแบบเซ็กซี่เลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
อยากบอกตัวเอง
มือมาลูก
สักที
แล้วหยุด แล้วก็พี่แม็กใช่ไหม
ครูเป็ดและครูไมายต่างก็ลงทุนสอนท่าเด็ดให้กับนุกนิกและแอน เพื่อให้สองสาวได้ประชันกันในเพลงแมนๆอย่างดีมากเลยนะครับ เพลงนี้งานอาจจะเข้านุกนิกครับ เพราะคุณผู้ชมเห็นลีลาสาวแอนไหมฮะ ต้องเรียกว่าเยี่ยมจริงๆครับ
ก็ยังเอาใจไม่เคยจะบ่น
ไม่เคยจะบ่น
ไม่เคยจะบ่นให้พี่แอนเลยไม่เคย
จะบ่น
อะไรอะไร
อะไรอะไร